ฝันว่าเล็บมือหลุด ฝันว่าเล็บมือหลุดทำนายว่า ช่วงนี้ดวงของคุณกำลังไปได้สวย มีคนคอยช่วยเหลืออยู่ไม่ขาดสาย สิ่งที่คุณต้องระวังคือคุณมีโอกาสจะเจ็บป่วยหรือเลือดตกยางออกได้ คุณอาจจะได้พบเจอเรื่องที่ขุ่นมัว เรื่องเสียใจ กับสิ่งที่คุณรู้สึกว่าตัวเองไม่ได้คาดหวังหรือหวังเอาไว้ มันไม่ได้สมหวังอย่างที่คุณหวัง หากคุณมีปัญหาควรเข้าหาผู้ใหญ่เพื่อขอคำปรึกษา ช่วงนี้ดวงของคุณอาจจะไม่ดีสักเท่าไหร่ ควรหมั่นทำบุญตักบาตรฟังธรรม และสิ่งที่ต้องระวังคือการกล้าได้กล้าเสียของตัวคุณเอง เพราะคุณอาจจะพลาดได้ การงานการเงิน หากมีโอกาสที่จะต้องลงทุนทำธุรกิจของตัวคุณเอง คุณจะประสบความสำเร็จเป็นอย่างดี แล้วอีกสองเดือนที่จะมาถึง การเงินของคุณจะมั่นคงและดีขึ้นกว่าเดิม ช่วงนี้คุณมีรายรับมากกว่ารายจ่าย เป็นเดือนที่รู้สึกว่าคล่องตัวเป็นพิเศษ ความรัก คนที่มีคู่อยู่แล้ว คุณเป็นคนโชคดีมากในเรื่องของความรัก คุณจะได้รับการเอาใจใส่จากคนรักของคุณเป็นอย่างดี ทำให้คุณรู้สึกอุ่นใจ ขอให้คุณรักษาความรักครั้งนี้ของคุณให้ดี หากใครที่กำลังติดต่อเรื่องงานกับชาวต่างชาติ ขอให้ระวังคนรักของคุณจะเกิดอาการหึงหวงเอาได้ เลขนำโชค สอง ห้า เจ็ด แปด หากคุณชอบหรืออยากติดตามข่าวสารใหม่ๆ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องของเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ